ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผู้ใหญ่ครับแนะนำตัวเองนะครับ
ครับผมผู้ใหญ่เจริญรักขมีอยู่ที่หมู่3ตำบลหนองกระเจ้าอำเภอแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับผม วันนี้เรากำลังหยอดข้าวใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ก่อนที่ผู้ใหญ่ใช้เครื่องหยอดนะครับก็เป็นใช้ วิธีไหนนะครับทำนา
อ๋อหวานนาน้ำตมครับ
นันตมนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราเอาเครื่องหยอดของบริษัทพรเจริญช่างคิดมาหยอดนาแห้งเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นแปลงนี้ที่เราเห็นอยู่ก็เป็นเคยเป็นนาตมเนาะ
ครับเป็นนาน้ำตมแล้วเป็นพื้นนาดินเหนียวตอนนี้เป็น แห้งแห้งแล้วเป็นลักษณะ
แห้งได้ยังไงครับปกติเป็นนาตมเราก็ไม่ให้น้ำเข้าหรือยังไงครับ
ไม่ให้น้ำเข้าครับ
อ๋อไม่ให้น้ำเข้าแล้วก็ ตีเป็นแบบนี้ครับ
ครับเราก็ไถเข้ามั่งไม่เข้ามั่งนะครับ
ครับ อ๋อครับผมครับ
ครับ
แล้วก็หยอดเครื่องหยอดไปแล้วประมาณสักสองไร่กว่าๆนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็รู้สึกว่าดีนะฮะในลักษณะที่ว่าดินเป็นดินที่พื้นที่ไม่เสมอมันในลักษณะที่ว่าเราไถไม่เข้าครับ
ครับ ก็เราเปรียบเทียบได้ดูได้เนาะ
ครับ
ทุกคนนะครับดูได้ว่า ฝั่งสายมือเรานะครับ อันนี้เป็นเคยเป็นพื้นที่แปลงนี้นะครับเคยเป็นนาเลนนะครับทีนี้ นาเลนก็ดินมันมับดินมันมับตัวดินมันแข็งนะครับไถยังไงกี่รอบก็ลักษณะดินแบบนี้นะครับก้อนใหญ่ๆนะครับ แต่หลังจากหยอดไปแล้วนะครับก็เราดูได้นะพื้นที่ก็ดูลักษณะเหมือนเราตีดินไปแล้วนะครับแต่อันนี้เราไม่ได้ตีดินนะครับ มันมีลูกกิ้งหน้ามีลูกกิ้งหลังแล้วก็ตัวกระทู้จานนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องหยอดนะ นี่นะครับตัวนี้ มีลูกกิ้งหน้าตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวลูกกิ้งหน้า แล้วก็มีกระทู้จานนะครับแล้วก็มีลูกกิ้งหลังอีกตัวหนึ่ง ทีนี้นะครับก็ช่วยดินที่ก้อนใหญ่ๆนะครับตัวนี้ลูกกิ้งหน้า มันจะบดดินไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ กระทู้จานนะครับสองตัวมันก็หมุนตลอดเวลานะครับทำให้ก้อนที่แบบอย่างนี้ครับอย่างนี้ เนี่ยเช่นตัวอย่างนี้นะครับอันนี้ก็มันจะบดอย่างนี้ บดสดปุ๊บแล้วก็ตัวนี้มันจะโดนเนี่ย ใบกระทู้จานนะครับเรียกว่ามันแหวกดินออกนะครับ ก็ทำให้ก้อนอันนี้มันก็แตกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวขาใบกบนะครับ ตัวท้ายขาใบกบเม็ดก็ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก้อนที่เหลือนะครับก็ลูกกิ้งหลังก็โดนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้เราใส่เม็ดข้าวนะครับตัวนี้ เม็ดข้าวเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ตัวใส่ปุ๋ยแต่ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับพร้อมแล้วแต่นะครับบางคนก็ ใส่ปุ๋ยพร้อมบางคนก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้พันธุ์ข้าวนี้นะครับผู้ใหญ่ครับที่เรากำลังหยอดอยู่เป็นพันธุ์ข้าวเป็นพันธุ์อะไรนะครับ
เป็นข้าวของตลาดที่ทางกรมเขายังไม่ได้รับประกันนะครับมันข้าว81ครับ
อ๋อข้าว81เนาะ
ครับ
เป็นข้าวอายุเป็นสั้นนะครับหรือเป็นอายุเท่าไหร่ครับ
ข้าวกลางๆนะฮะ ประมาณข้าวอายุสั้นประมาณ90วันขึ้นนะ
90วันขึ้นเนาะก็เป็นอายุสั้นเนาะครับ
ครับ ครับ
ครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผู้ใหญ่จะ หยอดได้เลยนะครับ นี่นะครับการทำงานของเครื่องนะครับเราดูได้ นี่นะครับก้อนพื้นที่นะครับอยู่สายมือผมนะครับ เราดูได้ว่า ก้อนใหญ่มากนะครับก้อนใหญ่ๆ แต่หลังจากหยอดไปแล้ว นะครับก็ เป็นบทดินนะครับ เหมือนเรียบเลยนะครับเนี่ยฟางข้าวหนาๆนะครับถ้าเป็นกระทู้จานนะครับทำให้เป็นฟางข้าวหรือหญ้าที่นะครับก็ตัดดินออกนะครับไม่อุ้มดินไปนะครับไม่ลากไปนะครับ ก็หยอดได้สบายๆนะครับ อันนี้พื้นที่จะหยอดวันนี้15 ไร่นะครับที่จะหยอดนะครับ ตั้งสเตอร์นะครับก็ไร่ละประมาณ8 กิโลนะครับ8 กิโลกรัมต่อไร่ นี่นะครับ นี่ครับ หลังจากหยอดนะครับเราเปรียบเทียบดูได้นะครับ อยู่สายมือผมนะครับเนี่ยพื้นที่ก้อนใหญ่ขนาดนี้นะครับเนี่ย นะครับก้อนใหญ่ขนาดนี้ ไม่จำเป็นปั่นนะครับ นี่ครับ เราก็หลังจากหยอดไปแล้วนะครับตรงนี้ หลังจากหยอดไปแล้วพื้นที่ลักษณะดินเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับเราเปรียบเทียบ ระวังพื้นที่ที่ยัง หยอดไปแล้วเราพื้นที่ยังไม่ได้หยอดนะครับ ก็ประหยัดค่าปั่นไปอีกนะครับ การหยอดก็ง่ายนะครับไม่ยาก เครื่องหยอดข้าวของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ ประหยัดเมล็ดพันธุ์ ประหยัดค่าปั่นนะครับ ไม่ต้องเป็นปั่นนะครับไถหารทวนนะครับ1 รอบ หรือ2 รอบนะครับพอครับ แล้วก็ประหยัดเมล็ดพันธุ์ครับเนี่ยพื้นที่10 ไร่นะครับ วันหนึ่งนะครับถ้าพื้นที่แบบนี้นะครับตัว7 แถวตอนนี้ที่หยอดอยู่ วันหนึ่งหยอดได้ไม่ต่ำกว่า50 ไร่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พื้นที่นะครับตัวนี้เราดูได้นะครับที่ผมพาไปดูอยู่นะครับเป็นก้อนใหญ่แบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ หลังจากหยอดไปแล้ว มันก็จะเรียบนะครับ เรียบลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ นะครับ เราใกล้ถึง เครื่องยอดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะการทำงานของเครื่องนะครับ นี่ ดินก็ขึ้นนะครับ นี่ก้อนใหญ่อย่างนี้มาปุ๊บก็นี่ครับ นี่ครับ ก้อนอย่างนี้มาปุ๊บ นี่ครับ นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ นี่เปรียบเทียบดูได้เลยครับ นี่นะครับพื้นที่ตรงนี้ ฝั่งหนึ่ง หยอดไปแล้วขวามือผมนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือยังไม่ได้หยอดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ